เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนซึ่งก่อนหน้านี้คณะพนักงานสอบสวนบก.ปทส.มีความเห็นสั่งฟ้องลุงพลและพวกซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ทั้งสิ้น ห้า ข้อหาโดยแบ่งเป็นลุงพล สาม ข้อหาประกอบไปด้วยกระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ในฐานความผิดกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นกระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ในความผิดฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์ความผิดฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางทำไม้หรือกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติและร่วมกันทำไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตมีไม้หวงห้ามไว้ในความครอบครองอันมิได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวงหลวงหรือรอยตรารัฐบาลขายอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มาตรา สิบเอ็ด และ หกสิบเก้า นอกจากนี้ได้ทำการแจ้งข้อหานายธีรพงษ์สงวนนามสกุลและนายนิคมสงวนนามสกุลสองยูทูบเบอร์สองข้อหาในความผิดร่วมกันทำไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นความผิดตามพรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา สิบเอ็ด ร่วมกันทำไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติอันเป็นความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ สองห้าศูนย์เจ็ด มาตรา สิบสี่ ซึ่งในการเข้าพบอัยการจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงโดยเวลาต่อมาทางอัยการจังหวัดได้ให้นายชัยพลวิภาประกันตัวในชั้นอัยการด้วยเงินสดจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาท ส่วนยูทูบเบอร์อีกสองคนได้มาตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนจึงปล่อยตัวแบบไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการประกันพร้อมกับนัดนายชัยพลวิภาพร้อมคู่ความอีกครั้งเป็นนัดแรกในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบสี่ โดยทางทนายและนายชัยพลปฏิเสธการให้สัมภาษณ์พร้อมกับเดินทางกลับอย่างรวดเร็ว